สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมเซ็ตประจำวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ ก็ Merry Christmas นะครับ เมื่อวานเนี่ยเซ็ตก็ ผิดคาดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมมองว่าการ rebound การถูก reject จากบริเวณโซนแนวต้านในระยะสั้นในช่วงที่ผ่านมาจะทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ดันราคาให้มีการปรับตัวขึ้นไปเหนือโซนแนวต้านที่ 1,438 ถึง 1,445 ได้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังต้องระวังอยู่ว่ามันจะเป็น false break หรือเปล่านะครับ เพราะว่า มันมีช่วงโซน gap อยู่แถวๆนี้อยู่ตรงช่วงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีจุดที่ถูก reject อยู่บริเวณนี้นะครับ แถวๆประมาณ 1,450 เนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อได้ไหมนะครับแล้วก็การเบรกชุดเบรกตรงนี้ยังดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึง ส่วนหนึ่งอาจจะคิดว่าเป็นในเรื่องของการที่ยังไม่มีประกาศล็อกดาวน์หรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยไม่ได้กังวลอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถึงแม้จะมีช่วงที่มันหลุดลงมาจากในเรื่องข่าวของตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตลาดก็ยังมีการ recovery กลับขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ถ้าดูในเชิง Tecnical เนี่ย จังหวะที่มัน recovery ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในช่วงชุด ไอ้จังหวะที่มัน หลุดลงไปแล้วย่อพักกันอยู่ตรงนั้นก่อนที่จะกลับขึ้นมาได้เนี่ย ถ้ามองเป็นสัดส่วนretracement เนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะ retracement เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 23.6 นะครับ มีแลบลงมาเกือบๆถึง 38.2 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ดี นะครับ การกลับตัวขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ราคายังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปต่อ แล้วก็เบรกแนว เบรกตรงจุด high ก่อนหน้าได้นะครับ แต่ทีนี้ต้องดูในเรื่อง เดี๋ยวคงต้องดูในเรื่องภาพรวมประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะ ขึ้นมาเบรกไอตัวประมาณ 1,500 ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ผมมองว่าตรงนี้ยังต้องระวังอยู่นะครับ ตัว volume break ที่ volume ที่เบรกขึ้นมาเนี่ย มันดูแล้วมันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องขอดูวันนี้อีกสักวันหนึ่งนะครับ ว่ามันจะยืนเหนือแนวต้านที่มันเบรกขึ้นมาได้ไหมนะครับ จะได้ confirm ว่ามันเปลี่ยนเป็นโซนแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่วง gap ตรงนี้นะครับ กับจุดที่มันมีการ reject ตรงนี้นะครับ ขอประมาณสัก 1,450 เนี่ย อย่างน้อยๆวันนี้จบวัน ขอให้ยืนเหนือ 1,450 ให้ได้ก็ น่าจะพออุ่นใจได้นะครับ ในส่วนของ แนวรับระยะสั้นเนี่ยก็คงดูจากบริเวณช่วงที่มันมีการ rebound ขึ้นไปนะครับน่าจะอยู่กันในช่วง volume ที่เข้ามารับเนี่ยโมเมนตัมของราคาแรงซื้อนะครับน่าจะมารับกันอยู่ในช่วงประมาณ นี้แหละนะครับประมาณ 1,397 ถึง 1,400 นะครับแถวๆนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการกลับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวคงต้องมารอดูว่าที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,397 เนี่ยจะรับไว้ได้อีกครั้งไหมนะครับแต่ถ้า มันยืนเหนือ 1,450 ได้ในวันนี้นะครับก็อาจจะเปลี่ยนจากโซนแนวต้านที่ 1,438 ถึง 1,445 เนี่ยไปเป็นโซนแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย รับไว้ไม่อยู่เลยนะครับคือแก็บปิดลงมาต่ำกว่าแล้วก็ กลายเป็นโซนแนวต้านที่มีการ reject ราคาลงไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะฮะอันนี้ เดี๋ยวขอใส่เลขไว้หน่อยเดี๋ยวลืม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับภาพรวมเซต ยังมีโซนแนวรับที่มีการ rebound ขึ้นมาในระยะสั้นที่เราเห็นชัดๆก็คือจากช่วงประมาณ 1,400 ถึง 1,409 จุดถึง 1,397 จุดโดยประมาณนะครับแล้วก็โซนแนวต้านยังอยู่ที่ 1,438 ถึง 1,445 วันนี้ต้องมีการ confirm ปิดบวกอีกวันหนึ่งเพื่อ confirm การเปลี่ยน แนวต้านเป็นแนวรับนะครับแต่ว่าจะได้ไม่ต้องจะได้ confirm ว่าไม่มีการเกิด false break ด้วยนะครับแต่ถ้าวันนี้มันมีการ ถ้าตลาดเปิดมาแล้วมีการปิดลบลงมานะครับก็จะตีว่าการเบรกตรงนี้เป็น false break นะครับแล้วมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบโซนแนวรับด้านล่างได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับส่วนจุดที่ต้องเรียกผลที่จะทำให้เรียก potential กลับมาได้ก็คือช่วง high เดิมแถวๆ 1,500 ในระยะสั้นนะจะต้องเบรกขึ้นไปให้ได้เพื่อที่จะ ดึง potential ในระยะยาวที่จะกลับขึ้นไปต่อ ด้านบนนะครับแถวๆ 1,569 นะครับแต่ผมมองว่าตอนนี้ยังไม่ต้องมองไปไกลขนาดนั้นเอาแค่ช่วงเอาช่วงนี้ให้เคลียร์ก่อนนะครับว่ามันจะเอายังไงนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะเหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับเพราะว่ายังมีในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกัน เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็คือวันอาทิตย์มาสรุปภาพรวมประจำสัปดาห์กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
It's caught in the crossfire.